ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินศึกชูเจริญมวยไทย วันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วันนี้เก็บค่าดูชั้นสาม สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับชั้นสอง สี่ร้อยแปดสิบ เก็บได้ เจ็ดแสน ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน นี่เป็นมวยคู่ที่สี่ของร่างกายรายการนะครับคมแสนเมืองศรีมาเจอกับเมืองฟ้าเล็กปอเพชรศิริหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ครับ คมแสนเมืองศรีมานี่อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับเป็นชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับค่าตัว หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ส่วนเมืองฟ้าเล็กปอเพชรศิริอายุ ยี่สิบ ปีครับเป็นชาวอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับค่าตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกรรมการธานินภูมิผิวกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เดินเข้าไปเจอกับปั้นขวาครับทางด้านของเมืองฟ้าเล็ก ตลาดหลักทรัพย์หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้าคมแสนนะครับ ห้าสี่ ครับ เรทเปิดรอบเช้าก็ ห้าสี่ มาถึงตอนบ่ายก็ ห้าสี่ ครับอ่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของ เสมอแดงอยู่นะครับยังมองว่ามวยรุ่นพี่กระดูกมวยดีกว่าผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่าครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างหน่อยครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันขวางแทงเข่าขวาครับแทงซ้ายโต้ครับคมแสน เมืองฟ้าเล็กขวางดันหน้าแทงวางแข้งขวาครับแม่โดนเตะเอียงทีเดียวครับคมแสน โอ้ยบวกศอกขวาครับนี่แหละครับเสือยังไว้ลายครับ แม่รุ่นพี่นี่กระดูกขัดมันเอาแทงเข่าขวาครับ คมแสน เมืองฟ้าเล็กไม่สนแล้วครับ กระทุ้งเข่าขวาไปโอ้โหยัดเข่าขวาไปอีกหนึ่งดอกครับ ชื่นชอบรายการนี้นะครับมีสินค้าในมืออยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า หก เจ็ด สาม ครับ เบอร์มุมจอเลยนะครับ ลงทุนน้อย คนดูเห็นเยอะครับอ่าเดินวางแข้งซ้ายโอ้โหด้วยแม่เดินเตะเหมือนเดินเตะกระสอบเลยครับกระทุ้งเข่าขวาครับเมืองฟ้าเล็ก คมแสนยังไงครับอ้าวแทงอือหือเรียกว่าแทงไส้ทะลุไม่ใช่นะครับแทงฉลับ เสียบขวาครับเมืองฟ้าเล็ก เอาละครับเข่าต่อเข่าโอ้โหขวาไปอีกทีหนึ่ง ซ้ายครับทางด้านของคมแสน กระทุ้งเข่าซ้ายกรรมการธานินครับแยกออกมาครับ เดินต่อครับมวยรุ่นน้องอายุห่างกันสามปีครับไม่ใช่ปัญหาครับ มากกว่านี้ก็เตะปากมาหมดแล้วครับเมืองฟ้าเล็ก มันเป็นวิถีทางมวยครับอ่าแข้งซ้ายครับเมืองฟ้าเล็กเดินถีบซ้ายนำ กระเทอะมากระแทกหมัดซ้ายบริเวณลิ้นปี่ครับคมแสนอ่าหยุดเดินเหมือนกันครับเมืองฟ้าเล็ก หยุดแป๊บเดียวครับเดินต่อวางแข้งขวาครับเจอแข้งขวาของเมืองฟ้าเล็กคืนครับเกี่ยวได้กำปั้นขวาเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหสูงสูงยาวๆนี่ไม่ต้องกินอะไรแล้วครับพี่น้องครับ อิ่มเข่าครับแบบนี้หันไปมองเวลาครับคมแสน ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วครับมวยชกกันห้ายกเอาแทงเข่าซ้ายเมืองฟ้าเล็กแทงขวาแทงขวา อีกดอกครับ อีกดอกครับอีกดอกครับแม่โอ้โห หกเจ็ดเข่าเลยครับคมแสนโต้มาหนึ่ง ถีบขวานำครับเมืองฟ้าเล็กวางแข้งซ้าย โอ้โหจะฟันศอกครับไม่ถึง ผลักออกผลักออก ฟันศอกซ้ายครับโอ้โหนี่เหมือน slow motion ไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นภาพปกตินะครับเราไม่ได้ทำ slow motion แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าด้วยการที่มวยคู่นี้นี่ชกกันตั้งแต่ยกแรกครับ ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกครับเรี่ยวแรงย่อมหดหายไปธรรมดาครับต้องชื่นชมครับ ชกอย่างนี้ไม่ว่าแพ้ไม่ว่าชนะไม่รับรองไม่ตกล็อกครับ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่บางกะปิดูแลอย่างดีครับยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่น้ำเงินกลับมาได้เปรียบ สามหนึ่ง ครับพี่น้องครับ โอ้โห เอาละครับพยายามจะสู้เข่าครับคมแสนแต่ว่าเมืองฟ้าเล็กละชอบละ ยาวกว่าซะอย่างสภาพหนุ่มกว่าสดกว่าครับ โอ้โหแทงขวาไปไล่แขนกันอยู่ครับแทงขวาครับในช่วงที่ไล่แขนนี่ก็กระทุ้งไปด้วยครับเมืองฟ้าเล็กไม่ต้องแต่งตัวนานครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานครับ ถ้าเกิดยืนรับอย่างเดียวก็เจ็บคนเดียวครับ กรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับเมืองฟ้าเล็ก นักชกจากแดนใต้ครับเลือดสตอเข้มข้นถีบแล้วก็วางแข้งเจอศอกขวาของคมแสนครับยังเหนียวอยู่ทั้งคู่โอ้โหแทงเข่าซ้าย ขวางเสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้ต่อยไม่ได้ดูครับดูอ่อนระหวยโรยแรงลงไปครับทางด้านของเจ้าคมแสนครับโอ้ยฟันศอกซ้าย แทงเข่าขวาครับยืนรับแล้วครับเป็นพ่อบุญรับแล้วครับตอนนี้เอาโต้คืนด้วยเข่าซ้ายใช้เหลี่ยมมาช่วยครับคมแสน แทงเข่าขวาครับคมแสน ตีขวาครับเมืองฟ้าเล็ก โอ้ยดูฮะฟันศอกไม่โดนครับศอกมันสั้นครับศอกมันสั้นฟันศอกขวาครับเมืองฟ้าเล็ก ดึงมาดึงมาแทงซ้ายครับแทงขวาครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นครับว่ากินอะไรเข้าไปครับอ้วกแตกคาเวทีหรือเปล่าครับคมแสนยังอยู่ครับยังอยู่เมืองฟ้าเล็กวางแข้งขวาบวกศอกครับ ศอกกับศอกอ้าวถีบซ้ายนำ โอ้บวกแม่พยายามจะฟันศอกขวาไม่ถึงนะครับง้างมาจากนู่นแหละครับบ้านกรวดบุรีรัมย์ครับ อ้าวกระตุกเหลี่ยมวางแข้งขวา อืมยังสู้อยู่ครับนี่แหละครับหัวใจครับ หัวใจดีเหลือเกินครับ คือจะทิ้งตัวก็ทิ้งได้แหละครับแล้วจะทิ้งทำไมล่ะครับเดี๋ยวเสียรังวัดเปล่าๆครับความเชื่อถือน่ะสำคัญเพราะฉะนั้นต้องยืนหยัดสู้ครับ เอง เองหมดข้าก็ฮึดขึ้นมาแหละแต่ถ้าเกิดเองไม่หมดข้าก็ม้วยอ่ากรรมการแยกออกมาครับกรรมการธานิน แทงซ้ายครับเมืองฟ้าเล็กก็ตุปัดตุเป๋พอกันครับ ดึงเหลี่ยมดอกนี้ครับหน้าคว่ำลงไปถีบซ้าย โอ้โหเจ้าเมืองฟ้าเล็กก็ออกอาการนะครับคมแสนนี่ก็เรียกว่ายืนอยู่ด้วยหัวใจครับตอนนี้ อืม ดูฮะคือแบบสุดๆนะครับ คือต้องปรบมือให้กับหัวใจทั้งคู่เลยครับคือมันไม่มีเรี่ยวแรงแล้วนะครับ มันคิดได้ทำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ปลายยกสี่ วางแข้งขวาครับถีบขวาไว้ครับ เป่าปากพุดพุดแล้วครับวางซ้ายครับคมแสนเมืองฟ้าเล็กไม่สนครับกระทุ้งเข่า แทงขวายัดซ้ายครับ ขวางหน้าฟันศอกอืมเป็น slow motion ไปหมดแล้วครับตอนนี้ ถีบครับ ถีบ ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญครับหมดยกสี่ครับ กรรมการธานินภูมิผิวนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของเมืองฟ้าเล็กปอเพชรศิริครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนคมแสนเมืองศรีมาไปอย่างสนุกตื่นเต้น